นี่คือโรคสังคังนะครับที่เกิดขึ้นบริเวณขาหนีบนะครับ เกิดจากเชื้อโรคชนิดเดียวกับกลากเกลื้อนนะครับ เกิดจากการติดเชื้อนะครับ ใครที่เป็นอยู่นะครับบอกเลยนะครับ สังคมไม่ยอมรับแน่นอนนะครับ แล้วก็เสียความมั่นใจมากๆเลยนะครับผม ใครที่รักษาไม่หายนะครับ หรือไม่กล้าไปหาหมอ ผมอยากให้ลองสิ่งนี้ครับ นี่เลยครับ อยากให้ลองใช้สบู่ตัวนี้เลยนะครับในการทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ทาตามด้วยครีมทองพันชั่งพลูคาวพญายอนะครับ ตัวนี้ดีมากๆนะครับ เป็นสมุนไพรไทยนะครับที่ได้รับรองมาตรฐานแล้วจากแพทย์แผนไทย และสาธารณสุขนะครับที่สำคัญนะครับ มีเลขจดแจ้งชัดเจนนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ไม่มีสารสเตียรอยด์นะครับ ปลอดภัยเด็กผู้ใหญ่ใช้ได้หมดเลยนะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็นประจำนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เช็ดให้แห้ง อย่าใส่เสื้อผ้าที่อับชื้นนะครับ อย่าใส่เสื้อผ้าที่มันรัดเกินไป ให้ใส่เสื้อผ้าที่มันระบายได้ง่ายมากๆนะครับ ใครที่เป็นอยู่นะผมแนะนำเลยนะครับ ให้รีบรักษาก่อนมันจะลาม หรือบานปลายไปมากกว่านี้นะครับ ไปหาหมอหรือลองใช้สมุนไพรไทย ทองพันชั่งพลูคาวพญายอตัวนี้ก็ได้นะครับ ดีมากๆ ใครสนใจนะจิ้มไปเลยนะครับ ที่ตะกร้าสีเหลือง ผมแปะพิกัดไว้แล้ว ซื้อคู่แบบนี้ปกติ สี่ร้อย ห้าร้อย เลยนะ วันนี้เขาจัดโปรนะครับของแบรนด์กุลิศลาแบรนด์นี้ผมบอกเลยนะ รีวิวดีมากๆนะครับเขาจัดโปรครีมและสบู่นะครับเหลือเพียง สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ ใครสนใจใครเป็นอยู่จิ้มไปเลยนะครับที่ตะกร้าสีเหลืองสั่งได้เลยจ้า